ฉันเคยอยู่ที่นี่มาหลายปีตอนที่ฉันยังเด็ก
I was here years ago as a child. I explored the whole facility unseen.
ฉันเคยสำรวจสิ่งต่างๆที่ไม่มีใครเห็นได้ ฉันรู้สึกได้ถึง
I sensed a demon under the factory.
ปีศาจที่อยู่ข้างใต้โรงงานนั่น
The succubus,
คือซาคิวบัส ที่อยู่มาตั้งแต่โบราณ
an ancient one. I believe it's the source of the psychotropic ingredient.
เราเชื่อ ว่ามันเป็นแหล่งที่มาของสารออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท นั่นคือสิ่งที่พวก
That's what they use to control us.
มันใช้ควบคุมพวกเรา
Welcome, visitors, to the Virility Factory.
ยินดี ต้อนรับผู้เข้ามาเยือนทุกท่านสู่โรงงานเวลาลิตี้ นะ
Virility's secret ingredient is what makes Virility the number one soft drink in the world. And best of all, it has been scientifically proven to improve weight loss by twenty-one percent and enhance sexual performance by sixty-three percent if drunk
เขาใช้
How do people
daily.
วิธีไหนทำให้คนพวกนี้ฟังรู้เรื่อง
actually fall for this crap?
If you're told something's true often enough, you tend to believe it.
หากนายกำลังบอกอะไรบาง อย่างที่เป็นความจริงจะ ไม่มีใครสนใจนาย พวกเขาบอกฉันว่า
Told me I was crazy for seeing demons.
ฉันเป็นคนบ้าที่มองเห็นปีศาจ
Yeah. They tried telling me I was a basket case too.
พวกเขา พยายามบอกฉัน ว่าเอาแต่แบกรับมากเกินไป พวกเขาให้ยากับฉัน
Wanted to put me on drugs.
บอกว่ามันจะทำให้ดีขึ้น
It would make me better.
พวกเขา โกหก
They lied.
พวกเขาแค่อยากจะให้ฉันอ่อนแอแล้ว
They just wanted to keep me weak.
ก็เชื่อฟัง
Docile.
เธอไม่ได้คิดหาทางออกเหรอ
How did you figure it all out?
เวอร์จิลเป็นคนดึงฉันออกมาจากฝันร้าย
Virgil pulled me out of the nightmare. You?
แล้วนายล่ะ เมื่อคนที่เธอให้ความไว้วางใจมากที่สุด
When the people you're supposed to trust most turn out to be
แต่กลับกลายเป็น
demon scum.
ปีศาจชั่ว ๆเมื่อเปิด
Your eyes really do open up to evil everywhere.
ตาเห็นความจริงแล้ว รอบตัวเธอเต็มไปด้วยความชั่วร้าย
I took a stand,
ฉันจึงลุกขึ้นสู้
fought back,
ตอบโต้กลับไป
killed, no matter the consequences.
ฆ่ามันไม่ว่าผลที่ตามมาจะเป็นเช่นไร
So I chose my path and I lived by it.
ดังนั้น ฉันจึงเลือกเส้นทางของฉัน
But after all that anger,
และแล้วทุก ครั้งที่ความโกรธปะทุมากขึ้นทั้งความรุนแรงและความตาย
violence, and death, you have to dig deep,
ที่เธอจะต้องรู้สึกว่า อยากล้วงลึกลงไปในหัวใจของ
dig into your own heart,
ตัวเอง
to see if you are still sane,
เพื่อให้รู้ว่าตัวเองยังมีสติ อยู่ ห
or if you can still call yourself
รือถ้ายังสามารถเรียกตัวเองได้ว่าเป็น
human.
มนุษย์
I just knew in my heart I wasn't crazy.
ฉันเพิ่ง รู้ว่าในหัวใจของฉันนั้น ไม่ได้บ้า
This, ladies and gentlemen, is where the magic ingredients are mixed together to give you the unique taste of Virility.
The succubus is hidden deep inside the factory, but there is no physical way to reach it from our world.
ซาคิบัส นั้นซ่อนตัวอยู่ใน ส่วนลึกของโรงงานนี้แต่วิธีปกติไม่ สามารถเอามันออกมา ถึงโลกของเราได้ นอกจากที่ลิม โบเท่านั้น
Only from Limbo. There's a rift inside.
ต้องเข้าไปในรอยแยกก่อน
Rest assured that it has been deemed both safe and beneficial by our trustworthy and ethical scientists.
เย้สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่ผมไอคอนครับ วันนี้เราอยู่ใน Devil May Cry หายไปนาน หายไปไหนล่ะครับ นั่งตี Hearthstone บ้าง ต่อกันดั้มบ้าง ไปเที่ยว บ้าง
This way, I think.
พี่คิวแม่ง โคตร อู้เลยว่ะ
You said you'd been here before.
อย่าโทษพี่คิวคน เดียวครับโทษปัจจัยโลกด้วยครับ
Yes, but it was during an out-of-body experience years ago.
โลกมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะครับ พี่คิวเลยไม่ ได้มา cast Devil May Cry เลยครับ
Flying around in spirit form.
Yeah, in Limbo.
ใช่ และตอนนี้ เราก็กำลังหาทางที่จะเข้าไปใน
Virgil says it could be an effective intelligence gathering tool, but I can't do it alone.
ลิมโบ เพื่อที่จะ เข้าไปในโรงงานเวลิลิตี้
So, how did you do it before?
จัดการ เครื่องดื่มหลอกลวงโลกนั่นที่ทำให้คนกลายเป็น
It was triggered by extreme psychosomatic trauma.
ปีศาจเย้ฮะ
The nightmares.
What are the nightmares?
อะไรคือฝันร้ายเหรอ มันผ่านมาแล้ว เออ ช่างมัน เราจะเดินลุยเข้าไปแบบไม่เกรงกลัวผู้ใดเลยนะฮะ บอกเลย จงเชื่อมั่นในเสื้อคลุมของดันเต้ โดนฟันแทบตายเสื้อคลุมไม่เคยขาด เดินเข้ามาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ
This is where they store the merchandise ready for export.
ที่นี่คือที่พวกเขา เก็บสินค้าพร้อมส่งออก มันตลกดีนะ
It's funny.
อะไรตลกอ่ะ
I expected it to be bigger.
ฉันเคยคิดว่ามันใหญ่มาก ใหญ่มากกว่านี้อีก เพราะมึงเป็นเด็กหรือเปล่าเคส ฮะ
But then,
แต่ตอนนั้น ฉันเป็นเพียงแค่เด็ก
I was just a child when I was here, and
อยู่ที่นี่ ที่อยู่ในลิมโบ
I was in limbo.
นั่นไงเห็นไหมตัวมึงเล็กที่ก็ต้อง ใหญ่
What are you doing here?
เธอทำอะไรอยู่ที่นี่
Escaping my nightmares.
วิ่งหนีฝันร้ายของฉันไง เธอมา ที่ลิมโบเพื่อหนีจากฝันร้ายเนี่ยนะ
You came to Limbo to escape your nightmares.
ใช่ <laughs> สรุปมันคือมันฝันร้ายหรือ <laughs> อะไรของมันวะ มึงจะหนีจากฝันร้ายหรือมึงจะเดินเข้าไปหาฝันร้ายกันแน่ ฮะ อีเคส อะไรของมึงวะ สำหรับกูลิมโบไม่คือฝัน ร้ายศาสตร์เลย
Once you're in limbo, all you have to do is retrace your steps back to the mixing room.
นะ ใช่ เรา จะต้องเข้าไปในลิมโบเพื่อหาห้อง
Should be easy enough.
mixing room ห้องที่
Maybe, but the demons may sense you once you're in limbo, so stay alert.
ผลิตนะ ครับผลิตเครื่องดื่มนั้น
And once I've reached the mixing room,
อืม
You'll be able to descend deep down into the factory.
เรา จะต้องหาให้ เจอโดยเริ่มจาก
kill me a succubus.
and kill me and succubus เริ่มจาก ตรงไหนอะนำกูสิให้กูเดินนำเหมือนกูรู้ทาง
It's here.
อ่า ตรงนี้ แล้วก็ฉีดสเปรย์อีกแล้วครับ แม่มด ไรใช้สเปรย์
All right, see you on the other side.
โอเค เจอกันอีกฝั่งหนึ่งนะ ตามนั้นจ้า แต่พอเข้ามาในลิมโบทุกอย่างก็แปรเปลี่ยนไปหมดอะทุกอย่าง <laughs> เฮ้ย ตกไปไหนแล้วเนี่ย ใจเย็นดิพี่แหม โอ้โห นี่มันโรงงานผลิตน้ำจริงเหรอวะเนี่ย
Whew.
วู้
Dante?
ดันเต้
Down here.
อยู่ข้างล่างนี่
Oh.
อ่ะดีเลย
You're right. It's a lot bigger here in Limbo.
เธอพูดถูก มันใหญ่มากเลยลิมโบเนี่ย แล้วไง ต่อ
Head back to the mixing room. I'll meet you there.
ไปไปที่มุ่งหน้าไปที่ห้อง mixing room นั่นฉันจะไปรออยู่ที่นั่น
Obesity, stupidity, drink virility.
อืม เอาเหอะ เอาที่สบายใจ เอ้ย อย่าเพิ่งตก ไม่ได้เล่นนานครับ ไม่ได้ควบคุมแบบนานมาก คือให้จับครีมต่อกันดั้มยังง่ายกว่าเล่นเกมอ่ะ ตอนนี้บอกให้ ไป โดดไปดันเต้ผู้หล่อเหลา เฮ้ย ทางนี้ ดึงมาจ้า ฮัลโหล you know ทางนี้ฮึบโดดมาดึงมานี่มาหาพี่มามาที่รัก เยอะ ดึงขึ้นไปเลย อะไรเนี่ยโหแต่เช้าเลยยังไม่ได้ทันเตรียมตัวเตรียมใจ ไหนขอฟันหน้าหน่อยเออเออ รู้เรื่องเลยครับอะไรไม่ต้องมายิงหน้าเลยบินทำไม รีหมวข้างล่างด้วยกันมามะมีอีกไหมอะ เฮ้ยยังมีนี่หว่ามานี่เอ้ยกูไม่ได้จะดึงอันนั้น เออ อ่ะตายหมดยังเดี๋ยวขอดึงอันนี้ก่อนมันคืออะไรวะ มันคือทางไปอีกทางเหรอจริงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มีอะไรอ่ะ ทำไมอันนี้มันเหมือนฟันได้เหรอ อ๋อมันไอ้นี่ <laughs> มันเป็นตัวดึงมาแล้วนี่หว่า กูนี่บื้อจริงๆไม่เล่นนานจนบื้อเลยทางนั้นไปยังไงอ่ะไปยังไงไปทำไมไม่รู้ผมมาแบบมั่วๆนะครับไม่รู้แก่นสารอะไรของลงของลับ ไอ้ secret item อะไรไม่มีทั้งนั้นเนี่ยแล้วเราก็ตกลงไปข้างล่างเราเรียบร้อยนะ เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ แล้วยังไงต่อเดินตามผนังไส้ What the hell อะไรเล่าโผล่มาไหมโผล่มาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเคาน์เตอร์กูไหมเนี่ย มานี่มานี่มานี่เออ ใกล้ๆโผล่มาตัวเดียวคิดว่าเท่เหรอทำตัวเป็นพระองค์พระเอก เฮ้ยเราได้เย้เราได้ green orb แล้วครับเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด เดินตามไส้ไป ใช่เปล่าวะ เฮ้ยแต่ทางนั้นมันมีโอซิลิสให้ฟันด้วยว่าเข้าไปเช็คสถานการณ์แป๊บเช็คเรตติ้งก่อน เช็คเรตติ้งก่อนไหนมีอะไร มีอะไรด้านใน เอ๊ะมีแค่เนี้ยอ๋อมีดาวนี่หว่า อ๋อเอาไว้เพิ่มเลือดได้ครับ อะไร อะไรเออ เออ เออ เยี่ยม เราไปทางไหนต่อไปทางซ้าย ใช่ไหม What อ้าว
Dead end.
จบเลย จบเลยชีวิต
Where the hell is that mixing room?
เอ้ยห้อง mixing room แม่งอยู่ตรงไหนวะ ดันเต้เริ่มบ่นแล้วครับ อย่าว่าแต่มึงหงุดหงิดเลยดันเต้กูก็หงุดหงิด เอ้ยแมวผมแม่งปีน ซี พี ยู อ่ะเกือบแล้ว เคยมีครั้งหนึ่งแมวผมปีน ซี พี ยู แล้วก็เอาตีนกดเหยียบปุ่มปิดนะครับชิบหายกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสู้กับมึงกูเช็คตรงนี้ก่อน ไหนตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีเหรอเดินตามมาไหมเขาจะเช็คสำรวจห้อง เสือกเลยมึงเสือกเลยเสือกเลยเสือกเสือก เฮ้ย เออ เขาเดินสำรวจอยู่อย่ามาจุนจ้านได้ไหม อะไรเนี่ย อ๋อห้องลับ Secret Room ฟันก่อนฟันก่อน เย้เฮ้ มาทางนี้ครับดันเต้ครับพุ่งไปด้านหน้าเลยครับเราจะต้องหาหาห้อง meeting room อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะพี่ลงพี่เรื่อย พี่ลงพี่เรื่อยเออ เออไม่ตายเหรอมานี่ มาใกล้ๆ ไปทางไหนวะไปทางนี้ถูกแล้วเนี่ย น้องเดินตามไส้ไปเรื่อยนะครับเฮ้ยอะไรอ่ะ มีร้านขายของด้วยช่างมันกูไม่ซื้ออะไรทั้งสิ้น ไม่มีการซื้ออะไรใดๆทั้งสิ้นเจอแล้วด้านหน้าใช่ไหมด้านมันทางออกชัดๆใช่
Aha!
อ่าฮะเจอแล้ว แล้วไงคืออะไรโปรดช่วยอธิบายที อ๋อที่นี่นี่เอง อันนี้คือเบื้องหลังของ ไอ้น้ำ Virility ที่ แจก ให้ประชาชนกินนะครับโอ้โหโอ้แย่มึงกินกันไปได้ยังไงวะเนี่ยอี นี่คือคนทั้งโลกกินใช่ไหมโดนครอบงำใช่ไหมเพราะไอ้น้ำนี่ถูกปะ โอ้โหกินกันเป็นน้ำสะอาดเลยมึง <coughs> หลังจากนี้จะ
What in the shitting hell is going on here?
นี่มันที่อะไร เกิดอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ย
The mixing process.
อันนี้มันคือขั้น
But it's the source we're interested in.
ตอนกระบวนการผลิตอะน่าสนใจใช่ ไหมล่ะ
I'm guessing our succubus is on the other end of that.
ฉันเดา ว่าเจ้าสกิบัตนั่นต้องอยู่อีกด้านหนึ่งแน่เลย
That's right.
ถูก ต้องทางนี้เลย
This way.
อย่าแหย่งมากเลยดูดิเอาโดนปิดทางแล้วจ้า
Trouble.
ว่าเอ้ย มีปัญหาแล้ว
Give me a minute.
Be careful.
ขอเวลาสักแป๊บ ระวังตัวด้วยนะจ๊ะดันเต้ด้วยความห่วงใยจากใจจริงเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้ำนี่ไม่น่าไว้ใจเอาเป็นว่าอย่าเข้าใกล้เอ้ยพี่เลื่อยโอ้ยมึงพุ่งมายังไงอะแหวกฝูงชนมาเลย มึงบ้าเหรอฮะ บ้าพี่เลื่อย พี่เลื่อยมาอีกแล้วมาอีกแล้วใจเย็นนะพี่เลื่อยขอฟันก่อน มามามาเคลียร์กันได้แล้วเนี่ยอยู่ตัวตัวเนี่ย เออเออ มึงอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวสีแดงนี่ไอตัวสีแดงนี่เฮลไนท์อย่าเพิ่งฟันโอเค เออเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มาออกมาในวงล้อ เออเดี๋ยว ฟันทุบ กระทืบทุกอย่าง เอ้ยโอ้ยหลบไม่ทัน จุนจุนจ้านจริงๆเลยพวกมึงนี่นะ ทีละตัวดีกว่า ขอหลบก่อนอุ้ยหลบไม่ทัน กดปุ่มผิดด้วย อีกแล้วมึงนี่อีกแล้ว เออ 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 หมดไหม โอ้พี่บิ๊กมาอีกแล้ว พี่บิ๊กสองตัว โอ้ลีครับเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะ
So which one of you fat ass wants to be Limbo's biggest loser?
มีตัวที่ใหญ่กว่านี้ไหมในลิมโบเนี่ยฮะ อนาคตมึงอาจจะเจอก็ได้มึงอย่าเพิ่งปากดีสิดันเต้แค่นี้กูก็จะตายห่าอยู่แล้ว มาทำไมสองตัวเนี่ยใครเชิญมึงไอ้อ้วนเอ้ย มา กูก็มากูมา ยืนมองทำเตียแล้วเราอุ้ยอุ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ยเอาเอาเรื่องเว้ยฟันไม่เข้าด้วย ใจเย็นนะจะพื้นที่ก็แคบกูไปไงวะเนี่ย เอ้ยโอ้ยเอาไม่พ้นได้ไงอะลงมาข้างล่างนี่มาคุยกันนี่มาคุยกัน ตัวหลังมันมาแล้วตัวหลังมันมาแล้ว น่ากลัวจริงๆเบย เราต้องมาคอยพะวงพื้นที่แบบมีน้ำวิลิตี้อะไรนี่อีกอะ เฮ้ย เออเออเนืดเนืดโอ้ยอุ้ยโอ้ยเหยียบของหนืดโอ้โหสองตัวซ้อน โอ้ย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 เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีเอ้ย เลือดเดือดน้อยละตายแน่นอนกูตายแน่นอน อ้าวชนเพื่อนเองโง่อีกเอา โง่เลยโง่เลยเออ ตอนนี้รีบตายไปได้แล้วมึงอะ ตัวขวามันมาแล้วอย่าเพิ่งทุบโก โอ้ มีโกออฟครับโอเคชุบชีวิตได้หนึ่งครั้ง โถเอ้ยเสียของฟรีเลย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ขอใช้เวลาเล็กน้อย เราต้องวิ่งสวนมันแบบนี้นี่ไงเรา อ้าวข้างหลังทำไมทำอะไรไม่ได้อ้าวมึงล้มแบบนี้ดีดีครับชอบเลยไอตัวหลังอย่าเพิ่งเสือก มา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  ลงมานี่ อยู่นิ่งๆทำกูปั่นป่วนไปหมดแหม
Congratulations.
แหม
You win.
ยินดีด้วยนายชนะชนะหาแล้ว <laughs> ไป
Dante!
ดันเต้
You okay?
นายโอเคไหม
That looked pretty nasty.
ดูน่าเกลียดมากเลยนะไอ้ก้อนนั้นน่ะนั่นน่ะเหรอ
That? Nah.
ฮะขำๆนะ
That was just a big fat joke. Come on,
ไป
let's go get this succubus.
ไปจัดการซาคิวบัสกัน
<laughs> เก่งจริงๆเลยมึงน่ะเก่งจริงเลย <coughs> เย้